สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ซ่อง KP Business and Study Coaching คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่3อยิงตามคำขอคมเมนต์เราจะมาเสนอเกี่ยวกับสำนวนภาษาอังกฤษหรือว่า English idioms Idi idioms น no. ะ English idioms no. แล้วเราจะไปคำศัพท์ที่หนึ่งเลยเ a piece of cake of cake a piece of cake จะแปลว่าเ,เรื่องง่ายๆปานปอกกวย ยกตัวอย่างเวลาไซ้ we have studied uh, very hard so this exam will be a piece of cake for us for us uh, พวกเราได้เรียนนัก uh, ฉะนั้นนะการสอบสียงครั้งนี้จะจะง่ายปานปานนะ่พอกกล้วยเป็นเรื่อ,ง,องง่ายสำหรับพวกเราโอเค number two เกียวกับว่า around the corner the corner around the corner of you get any okay send by how there is a cafe around the corner me hand cafe you okay get any okay and number three is uh, ask for a trouble trouble ถามเกี่ยวกับปัญหาแต่แต่จะแปลว่าแปลว่าหาเฮาหาเฮาส่หัวยกตัวอย่างว่า don't don't ask for trouble is good to stay still to stay still เอ่าหอ่อย่าเฮาส่หัวอันอยู่นิง่งๆแล้วดีแล้วโอเค number four uh, number four is uh uh come out out of uh, of uh, the closet the closet come out of the closet มีความหมายว่า uh, uh, เ,ปเปิดเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงะ uh, ยกตัวอย่างว่า finally she comes out of uh, the closet สุดท้ายเราก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงโอเคแต่หมายเลขห้า number ขห้า once in a blue moon a blue moon in a blue moon once in a blue moon แปลว่า uh, นานๆเชื่อ uh, บนเรื่อย ยากหลายนานๆมีครัง้งยกตัวอย่างว่า once in a blue moon I am going to win the lottery านานๆเชืนน่อที่ค่อยจะถูกลอตเตอรี่ example ยกตัวอย่างเนาะขอทิ้งหัว้นี้ out of the blue out of the the blue out of the blue จะแปลว่า บทันตังตัวบทันตังตัวซึ่งว่ายกตัวอย่างว่า My teacher came over me at home out of the blue อาจารย์มาเยี่ยมที่เหินโดยบทันตังตัวโอเค Number s ข้อที่เจ็ด Keep your shirt on ไปว่ารอท่าก่อนอย่าเฝ้าอารมณ์เสีย keep your shirt on เราจะใส่ว่า I'm a coming keep your shirt on ค่อยกำลังมาอย่าเฝ้าอารมณ์เสียรอท่าก่อนนะโอเคและไปข้อที่แปด number e number e โอเค อันนีวเับว่า uh, r a i n i n g cats and dogs แ uh, uh, ปลว่าฝนตกนัดบบมืนหูม,มืนตา uh, ไมาว่าย่างบบขาดใจโอเคเขาจะว่าว่า uh, you should take an umbrella with you It's raining cats and dogs out there, out there. แปลว่าเจ้าควรจะเอาขนห่มไปกับเจ้าเอา่อมันฝนตกอย่างบกาดสายอยู่ข้างนอกฝนกำลังตกอย่างบกาดสายโอเค this video is video number 3นี่เป็นวิดีโอ number 3ามนั้นจงถ้าผู้ใดสนใจจงรีวิววิดีโอ1 2ึ่งสอหรือวิดีโอ ไป4 5ซึ่งจะมีมีลิงก์ต่อที่จะมาโชว์ในหน้าวิดีโอนี้ให้คลิกต่อถ้าบ้ได้สนใจกดติดตามและสามารถคอาเมนต์ในหัวข้ออื่นสำหรับการศึกษาภาษาอังกฤษและศึกษาภาษาของตัวเองไปพร้อมๆกันโอเคขอบใจพบกันไหม